นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องพิศวาสรักนางยั่วร้าย ตอนที่ 5มันก็แค่ผ้าลูกไม้บางๆ เขาแทบไม่เสียเวลานำเจ้าจูเนียร์มาทำความคุ้นเคยกับดอกกุหลาบที่ยังชอกช้ำซึ่งมีสาเหตุมาจากมันนั่นแหละ ไม่ เธอส่ายหน้า แทบจะคลั่งอยู่แล้ว ฉันเจ็บ อย่าพึ่ง เธอขอร้องเสียงแหบ นั่นทำให้เขาชะงัก เพราะรู้อยู่หรอกว่าตัวของเขาใหญ่ จูเนียร์ก็ต้องใหญ่ตามตัว แต่เธอตัวเล็กสูงไม่ถึง 165 เซนติเมตรด้วยซ้ำ เขานอนหงายผึ่งลงไปบนเตียงก่อนจะกัดริมฝีปาก งั้นถ้าหลังจากนี้ก็ได้ใช่ไหม เขาข่มความต้องการเอาไว้ ขณะถามเธอกลับ ขณะที่คนที่เพิ่งได้รับอิสระรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องแต่งตัว แล้วรีบสวมชุดเดรส ที่อันโตนิโอซื้อมาให้ เธอจงใจไม่ตอบเขาแต่นึกชอบใจเพราะชุดเดรสสีเหลืองอ่อนที่สวมอยู่มันเข้ากับผิวของเธอเหลือเกิน น่าเสียดาย ที่มันเว้าด้านหน้าไปมากหน่อย ฝันไปเถอะ ถ้าเขาจะอยากให้เธอสัญญาอะไรกับเขา ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเขาน่ะเป็นตัวอันตรายสำหรับเธอ แต่สัมผัสที่เจนเชิงกับอะไรต่อมีอะไรของเขา มันก็เกือบทำให้เธอหลงมัวเมาไปกับความร้อนรุ่มของเขาได้ เธอสะบัดก้นหนี เมื่อเห็นเขายังนอนอยู่ท่าเดิมกับไอ้เจ้าจูเนียร์ ที่ชูคอทำท่าว่าจะไม่ยอมห่อเหี่ยวง่ายๆ อย่านะ อย่าใจอ่อน ท่องเอาไว้ อนงนาง อย่างง่าย ให้เขาคิดว่าจะหาเศษหาเลยกับเธอเมื่อไรก็ได้ โดยเด็ดขาด เธอจะไม่ยอมเป็นนางบำเรอของเขา ในเมื่อเขาก็พรากความบริสุทธิ์ของเธอไปแล้ว เธอควรจะมีศักดิ์ศรีซะบ้าง เซ็กควรจะเกิดจากความรัก ไม่ใช่ความใคร่ แม้ว่าลึกๆแล้ว เธอจะเสียดายความบริสุทธิ์ของเธอ จนแทบอยากจะร้องออกมาก็เถอะ แต่ตอนนี้เธอต้องเอาตัวรอดนะ อนงนาง ไม่ใช่ มาคร่ำครวญเสียใจ เขาอาจมีคนรักอยู่แล้ว หรืออาจมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ แต่ เอ๊ะ เขาสวมแหวนหรือเปล่านะ ขณะที่คิดอะไรเพลินๆ เธอก็หยิบ แป้งรองพื้นออกมาทาที่ใบหน้าของเธอที่ดูจะแดงผิดเฉดสีเดิม โทนเหลืองชมพูของเธอ แบบถนัดตา ดิคาโดปรากฏตัวขึ้นทางด้านหลังของเธอทำเอาเธอสะดุ้งเฮือก โอ๊ย ให้ตายเถอะ เธอโวยวาย ขอใช้เวลาส่วนตัวบ้างได้ไหม ตาสีเขียวเข้มหรี่ลงอย่างไม่ชอบใจ นี่คุณ ผมก็ไม่ใช่ผีเหมือนกันนะ ทำท่าตกใจซะขนาดนั้น อีกอย่างนี่มันที่ห้องของผมนะที่รัก ผมจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ในเมื่อมันเป็นห้องของผม อนงนางค้อนเขาขวับเบ้อเร่อ มันก็จริง นี่มันห้องของเขาแต่เธอแค่ไม่ชินกับการใช้ชีวิตแบบที่มีผู้ชายหล่อเข้มตาสีเขียวมาวนเวียน ป้วนเปี้ยนในชีวิตของเธอก็เท่านั้นนี่นา ดิคาโดยังไม่ยอมแพ้ เขาก็แค่ยืนนิ่งๆในทีแรก ต่อมาก็ขยับเข้าใกล้ ใช้จมูกโด่งๆซุกไซซอกคอของเธอราวกับอดใจไม่ไหว ในตาสีเขียวร้อนรุ่มรุนแรงด้วยอารมณ์เพลิงรักร้อน นี่เขาจะเอาให้ได้ใช่ไหม เธอหันมาปิดปากเขา นี่คุณฉันไม่ได้ยั่วคุณนะ เธอแหวเสียงคุณ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นา เธอหันขวับไปจ้องเขา คุณยังกินข้าวไม่เสร็จ และผมก็ไม่ชอบรอ เขาพูดแบบนี้เธอจึงรู้สึกผิด จริงด้วยสินะ เธอทิ้งจานอาหารมาแต่งตัวเลยนี่นา คนมีมารยาทถอนใจ ยอมให้ริคาโดดึงข้อมือของเธอกลับไปที่โต๊ะอาหาร เขาขยับเก้าอี้ให้เธออย่างกับสุภาพบุรุษ อนงนางยอมนั่งดีๆ แต่เขายังคงหาเศษหาเลยกับแก้มนุ่มๆ จนเธอต้องถลึงตาใส่เขา แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร อนงนางแอบมองนิ้วนางข้างซ้ายของเขาเพราะไม่อยากผิดศีล ห้า ไม่พบว่าเขาสวมแหวน และเขาก็มองออก ผมโสด เขาโชว์มือซ้ายที่มีแหวนประจำตระกูลที่นิ้วกลางมันเป็นเพชรสีแดง เดาราคาของมันไม่ถูกหรอก แค่เห็นความแวววาวก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเพชรแน่ๆ ยังไม่ได้ถามซะหน่อย เธอทำปากยื่น เขาทำท่าดูดีไปเสียหมด ผมแค่อยากบอก เพราะยังไม่คิดมีเมีย แต่อย่างอื่นก็ไม่แน่ อนงนางแทบทำส้อมหลุดจากมือ อย่างอื่นของเขาคงหมายถึงนางบำเรอละสิ คนอย่างพวกเขาชอบซื้อผู้หญิงด้วยเงิน อนงนางทำงานอยู่ในโรงแรม เคยเห็นบ่อยๆที่คนรวยๆพาสาวๆมากกมากอด ผู้หญิงพวกนี้ใช้ ร่างกายแทนคำว่ารัก เธอก้มลงมองอาหาร ในใจรู้สึกเจ็บยังไงก็ไม่รู้ เพราะรู้ดีว่าตอนนี้เธอเองก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงพวกนั้นสักเท่าไหร่ จบจากเรื่องนี้เขาคงจะปล่อยเธอไป หวังว่านะ หรือเขาจะอยากเก็บเธอไว้ เธอคงไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้นหรอก เพราะนี่เธอก็ให้เขาไปทั้งหมดที่เธอมีไปแล้ว มันจะจบลงเมื่อไหร่ เธอถามลอยๆ ไม่ได้คิดจะหาคำตอบ แต่คำตอบมันก็ดันมาเอง จนกว่าไอ้จัสตินมันจะลงเรือไปขึ้นฝั่ง แต่ผมอาจจะรอนานกว่านั้นไม่ได้ ริคาโดตอบออกมาด้วยความจริง เขาเล่าว่าเขามาเซ็นสัญญาทางธุรกิจ ซึ่งหุ้นส่วนที่เขานัดเอาไว้กลับไปแล้วเมื่อวานนี้ และเขาก็ควรจะต้องกลับไปทำงานของเขาสักที แต่ต้องยืดเวลาเอาไว้ก็เพราะเธอ ขอโทษค่ะ ที่คุณต้องเสียเวลาเพราะฉัน แล้วก็ ขอบคุณที่ช่วย เธอบอกเสียงอ่อยอย่างรู้สึกผิด ตากลมโตจ้องมองขนมปังปิ้งที่อยู่ตรงหน้า เธอบิจิ้มซอสอย่างไร้รสชาติ ทั้งที่ ความจริงแล้วมันสุดแสนจะอร่อย อาหารมื้อนั้นจบลง อนงนางถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในห้อง ขณะที่เขาออกไปทำงานของเขา อันโตนิโอยังคงออกไปหาข่าว ของจัสติน เขาพบว่าอีกฝ่ายก็ยังคงจับตามองเช่นกัน นั่นทำให้อันโตนิโอร้อนๆหนาวๆ ถึงขั้นนั่งไม่ติด เมื่อรู้ว่าคนของจัสตินสามารถกู้ภาพจากรปภ.ของเรือได้แล้ว เพราะใช้ข้ออ้างที่ว่ามีสาวเอเชียขโมยของของมันไป และไม่รู้ว่าเจ้าหล่อนหายไปไหน และเธอ หายมาตรงบริเวณห้อง ของแขก VIP ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือห้องของริคาโด เสียงรายงานของอันโตนิโอทำให้อนงนางขนลุกพรึบ เปล่านะ ฉันไม่ได้ขโมยของของเขา ริคาโดจับน้ำเสียงสั่นๆของเธอได้ ใจเย็นๆที่รัก ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะขโมยอะไรของมันมาหรอก มันคงแค่หาข้ออ้างเพื่อที่จะเอาภาพจากรปภ.เท่านั้น ริคาโดพูดแล้วถอนใจ พอรู้ว่าไอ้พวกนี้คงไม่ยอมปล่อยหญิงสาวไปง่ายๆแน่ๆ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องเธอ แล้วเขาจะทำอย่างไรล่ะ คนของเขามีแค่2คน จะเรียกมา เพิ่มอีกมันก็ไม่ทัน จะพาเธอหนีก็ไม่ทัน นอกจากเผชิญหน้า เขาหันไปมองอนงนางอีกครั้ง เธอยกมือกุมขมับด้วยความเครียด มือเล็กๆสั่นเทาจนเขาขมวดคิ้ว เธอกำลังกลัว เขานิ้วหน้า ที่รัก มานี่มา เขาดึงร่างบอบบางของเธอมาใกล้ โอบเอวเล็กเข้าหาอกแกร่ง ก่อนที่เขาจะจุมพิตลงตรงกระหม่อมของเธออย่างพยายามจะปลอบประโลม มันต้องมีทางออกสินะ มันจะต้องมีวิธี อนงนางตัวสั่นนิดๆ เพราะเธอกลัว เธอกลัวไอ้จัสตินมากจริงๆ ไม่อยากคิดเลยว่าเธอจะหนีมันมาได้ เธอต้องเจอกับอะไร และ เธอก็กลัว ถ้าต้องกลับไปเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ขออภัยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังเนาะจบแล้วนะ พิศวาสรักนางยั่วร้ายตอนที่5เนาะ ตกใจอย่างขาด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็จะได้ฟังกันในวันที่8มีนานะคะ น่าจะเป็นตอน1 ทุ่มนะ ก็ แต่งเสร็จแล้วก็ ลงให้ฟังเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ คิดว่า คงไม่ตรวจสอบมากขนาดนั้นเนาะ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้ตรวจสอบมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ฟังตามเวลาเนาะ ตามเวลาไม่เหมือนเมื่อวานจะผิดพลาดเวลาไปเพราะว่า ตาต้องรอให้มันตรวจสอบก่อนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละระบบของ YouTube นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะมีอะไรก็พูดคุยกันมาได้นะคะ ผ่านทางช่องทางของ ความคิดเห็นเนาะแล้วก็หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปรับฟังกันได้ใน playlist เนาะ โอเคค่ะตาฝากนิยายสั้นๆด้วยเนาะ เรื่องที่แล้วคือ ในหัวเจ้าขาเนาะ เรื่องนี้ก็พิศวาส ร้อนนางยั่วร้ายเนาะ โอเคค่ะตาฝากด้วยนะยังไงก็ฝาก จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ